ดาวพฤหัสนะคะเกิดปรากฏการณ์เดินถอยองศานะคะก็คือการถอยหลังนั่นเองนะคะสำหรับชาวกุมแล้วดาวพฤหัสจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองเรื่องลาภผลโดยตรงนะคะจะส่งผลในแง่มุมไหนบ้างไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดลัคนาราศีกุมรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมก็รับฟังได้ก่อนเข้ารับฟังคำพยากรณ์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Hora59 นะคะดาวพฤหัสนะคะมีการโคจรพักองศานะก็คือการเดินถอยหลังนะคะในช่วง ยี่สิบเก้า สิงหาถึง แปด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะก็เป็นระยะเวลาประมาณ สี่ เดือนนะคะดาวพฤหัสเกี่ยวข้องกับชาวกุมโดยตรงนะเนื่องจากเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระและลาภะนะคะก็คือความหมายเกี่ยวกับเรื่องเงินทองผลประโยชน์รายรับนะรวมทั้งเรื่องลาภผลต่างๆด้วยนะคะสำหรับดาวพฤหัสปัจจุบันอยู่ในภพเรือนเพื่อนฝูงมิตรสหายนะคะเรื่องพี่น้องคนใกล้ตัวการทำงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับการ ติดต่อประสานงานหลายฝ่ายหลายส่วนนะรวมทั้งเรื่องของหมู่เพื่อนสังคมนะคะดาวพฤหัสตอนนี้เป็นราชาโชคนะเมื่อมีปรากฏการณ์เนี่ยเดินถอยหลังกลับนะคะส่วนหนึ่งชาวกุมนะคะในช่วงสี่เดือนนี้นะคะในแง่มุมของเรื่องการได้เงินการหาผลประโยชน์เนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับแวดวงเก่าเดิมนะมีการย้อนกลับไปนะคะได้โชคจากเรื่องของเพื่อนเก่ามิตรสหายเก่าความเชี่ยวชาญอะไรเก่าๆนะรวมทั้งลาภผลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินการลงทุนนะบางครั้งก็ได้รับการแนะนำแนะแนวมาจากเรื่องเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวได้นะคะ ชาวกุมอาจจะได้กลับไปหยิบจับนะเรื่องงานเรื่องการนะคะที่ใช้ความสามารถเดิมนะหรือไปขุดเอาอะไรที่เป็นโปรเจกต์โครงการที่พับไว้เอากลับมาปัดฝุ่นทำใหม่นะคะบางครั้งก็มีลักษณะการทำงานแบบย้อนไปย้อนมาได้นะเนื่องจากในช่วงนี้นะคะดาวที่เกี่ยวข้องกับลาภผลมีการโคจรถอยหลังลาภผลจากเรื่องอะไรเก่าๆเดิมๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นผลงานเก่าเดิมนะคะเรื่องของความเชี่ยวชาญเรื่องของอะไรที่เคยประสบความสำเร็จในอดีตบางครั้งก็เป็นไอเดียหรือช่องทางในเรื่องการทำเงินผลประโยชน์ในช่วงดาวพฤหัสเดินถอยหลังได้นะคะนอกจากนี้นะคะยังเป็นตัวแทนเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเรื่องของผู้สนับสนุนนะการงานประเภทการเรียนการศึกษาการอบรมการสอนนะคะเมื่อมีการโคจรผิดปกตินะงานการที่ริเริ่มใหม่ๆนะคะบางครั้งมีความเชื่องช้าหนืดหน่วงนะในขณะเดียวกันการทำอะไรที่เกี่ยวกับการสอนนะจะเป็นประสบการณ์เก่าเดิมของเรานะคะเอาออกมาใช้ทำมาหากินได้นะหรือว่าเอาผลงานมาปัดฝุ่นรวมเล่มหรือทำให้มันเกิดความใหม่นะจากพื้นฐานอะไรที่เรามีอยู่เดิมนะคะก็อาจจะส่งผลดีในช่วงนี้ได้นะคะชาวกุมบางท่านนะคะได้ประโยชน์จากผู้หลักผู้ใหญ่เก่าเดิมในวงการนะเรียกว่ามีโอกาสได้ย้อนกลับไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันทางลาภผลนะคะอย่างไรก็ดีนะคะในส่วนหนึ่งดาวการเงินเนี่ยมีการโคจรผิดปกตินะคะ ส่วนที่ต้องล่าช้าหนืดหน่วงนะมันก็มีปะปนอยู่ด้วยนะเช่นเรื่องของการเพิ่มพูนทางการเงินการลงทุนใดๆในช่วงสี่เดือนนี้นะคะหากเป็นเงินใหญ่เงินเยอะนะคะต้องเผื่อเวลาเพราะว่าความล่าช้าของดวงดาวก็ส่งผลให้เรื่องความงอกเงยทางการเงินการหวังผลกำไรเนี่ยก็ล่าช้าไปด้วยนะคะลาภผลในเรื่องของการขยายทีมนะเรื่องการทำแวดวง connection ให้กว้างขวางอาจจะมีลักษณะค่อยเป็นค่อยไปนะคะในทางกลับกันนะหากคุณทำอะไรจากฐานลูกค้าเก่าเดิมนะคะหรือว่าใช้สิ่งที่มีอยู่นะคะนำไปต่อยอดมันอาจจะได้ผลดีกว่าในช่วงเวลานี้นะคะสำหรับใครที่อยู่ในแวดวงการเรียนการศึกษาการสอบแข่งขันนะคะก็มีเอฟเฟกต์จากดาวพฤหัสด้วยเช่นกันนะเนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ต้องใช้ความพยายามสูงขึ้นนะอาจจะต้อง อ่ามีความเพียรเพิ่มนะคะเรื่องของการแข่งขันเนี่ยจะกลับมาโดดเด่นนะในเรื่องของการสอบแข่งขันการได้รับโอกาสทางการเรียนนะหรือว่าโชคในเรื่องการอยู่ในแวดวงการศึกษาเนี่ยประมาณต้นเดือนมกราคมไปนะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะก็จะโคจรถอยองศาไปจนถึงวันที่แปดมกราคมนะหลังจากนั้นก็จะเดินหน้านะคะในช่วงมกราคมกุมภามีนาและเมษาด้วยมาตรฐานความเป็นราชาโชคนะดังนั้นเนี่ยโชคลาภของชาวกุมก็จะกลับมาดีขึ้นนะรวมทั้งเรื่องเงินทองลาภผลก็จะเดินหน้าและก็ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่จากดาวพฤหัสนะคะ สำหรับจุดเปลี่ยนของชาวกุมนะคะดาวประจำตัวก็คือดาวราหูนะคะจะย้ายเข้าสู่เรือนการเงินในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนะคะหลังจากย้ายแล้วเนี่ยก็จะเหลือดาวพฤหัสนะที่วงกลมไว้เพียงดวงเดียวนะคะอยู่ในภพเรือนสหัชชะส่งผลดีกับราชาโชคนะเรื่องเงินเรื่องทองและลาภผลเนี่ยมันจะเด่นชัดขึ้นนะคะก็คือมกราคมไปนะคะสำหรับเรื่องตัวตนของชาวกุมนะคะก็คือราหูนะจะเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินนะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานราหูล้วงทรัพย์นะคะการล้วงทรัพย์ก็คืออ่าเป็นสภาวะที่ชาวกุมอาจจะหาเงินได้มากขึ้นในขณะเดียวกันก็มาพร้อมเนื่องด้วยภาระรับผิดชอบเพราะว่าชาวกุมเนี่ยยังมีดาวเสาร์ที่ทับลัคนาอยู่และเป็นองค์เกณฑ์นะคะก็คืออ่าเรื่องของการ มีภาระการแบกรับการได้มอบหมายหน้าที่ที่สำคัญทางการงานทางครอบครัวนะก็ส่งผลให้ช่วงเวลาหลังจากตุลาคมไปนะคะสิบแปดเดือนนะชาวกุมก็จะมีดาวตัวตนเข้าไปอยู่ในเรื่องการเงินผลประโยชน์และลาภผลนะคะสำหรับดาวราหูในภพเรือนการเงินนะคะชาวกุมอาจจะมีเหตุนะในช่วงสิบแปดเดือนให้จะต้องลงทุนบ้างใช้เงินเยอะนะคะรวมถึงเรื่องของการหมุนเงินอาจจะมีลักษณะเป็นวงที่ใหญ่ขึ้นนะคะเรื่องของการก่อหนี้ยืมสินนะหรือว่าเป็นหนี้เพื่อความมั่นคงหนี้อสังหาหรือว่าหนี้เป็นสินทรัพย์ขนาดใหญ่ได้นะคะอย่างไรก็ดีนะราหูล้วงทรัพย์นะคะก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อที่ต้องระมัดระวังนะคือเรื่องของเครดิตการเงินนะเรื่องของความไหวไม่ไหวในการผ่อนชำระหรือแบกรับต่างๆอันนี้ก็ต้องประเมินอยู่บนเรื่องของความเป็นจริงนะในเรื่องทางรายได้รายรับนะคะเพราะว่าดาวราหูก็จะกระตุ้นให้เราเนี่ยใช้อารมณ์นะในเรื่องการลงทุนการเงินนะสำหรับการโคจรของดาวพฤหัสกับดาวราหูนะคะเรียกว่าจะมีการโคจรที่สวนทางกันนะดาวราหูจะเข้าเรือนการเงินในขณะที่ดาวพฤหัสนะคะจะมุ่งหน้าเข้าสู่ภพเรือนพันธุของชาวกุมนะคะ ในช่วงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะดาวพฤหัสก็จะย้ายภพเรือนอีกครั้งหนึ่งนะคะจะไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องครอบครัวเรื่องสินทรัพย์ขนาดใหญ่นะคะรวมทั้งจะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานด้วยนะดังนั้นชาวกุมก็ถือว่าดาวพฤหัสมุ่งหน้าไปสู่ทิศทางที่ดีในเรื่องของสินทรัพย์เรื่องการเงินเรื่องการงานนะคะสำหรับเรื่องราวของดวงดาวนะคะในช่วงจากนี้จนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยก็จะเป็นจังหวะที่ดวงดาวมีการโคจรผิดปกติพร้อมกันหลายๆดวงนะคะในส่วนหนึ่งนะมันเหมาะกับกิจกรรมประเภทการย้อนกลับการทบทวนนะคะการวางแผนหรือว่าการย้อนกลับไปดูตัวเราว่าจริงๆแล้วเราถนัดเรื่องไหนนะคะเรื่องของการทำผิดทำถูกในอดีตนะอะไรที่ดีก็นำมาต่อยอดทางการค้าการหาเงินนะคะอะไรที่ผิดพลาดหรือว่าไม่ค่อยโอเคแล้วก็เอามาเป็นบทเรียนนะเป็นจังหวะที่อาจจะถอยหนึ่งก้าวนะคะเพื่อที่จะรอดวงดาวแล้วก็เดินหน้าและลุยอีกครั้งหนึ่งนะในช่วงมกราคมนะคะกับดาวที่ทับลัคนาชาวกุมอยู่นะคะคือดาวเสาร์นะก็ยังคงทับต่อไปนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบบตลอดปีนะคะดาวเสาร์นะคะก็ส่งผลนะความเป็นองค์เกณฑ์นะคะก็คือเรื่องของการแบกรับนะคะเรื่องความเครียดความทุกข์ในขณะเดียวกันนะเป็นคู่มิตรกับดาวราหูด้วยนะคะมีเกณฑ์ว่าเราก็เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรใหญ่ๆนะรับผิดชอบอะไรมากๆนะคะบางท่านได้รับมอบหมายการงานที่มีความเสี่ยงสูงนะเนื่องจากดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนราหูนะคะก็ถือว่าเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะ ดาวเสาร์นะคะนอกจากนำองค์เกณฑ์มาให้นะก็ยังนำเรื่องวินาศมาทับลัคนาด้วยนะคะดังนั้นส่วนหนึ่งนะเรื่องการสนับสนุนลับๆหรือว่าสิ่งที่ได้มาโดยไม่คาดคิดก็มีด้วยในขณะเดียวกันต้องระมัดระวังเรื่องของกฎหมายกฎเกณฑ์กฎระเบียบนะหรืออะไรที่เป็นสีเทานะคะไปถึงนะคะเมื่อดาวเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับภพเรือนสหัชชะนะคะการคบหาคนนะเรื่องของเพื่อนฝูงแวดวงต่างๆก็ต้องระมัดระวังนะโดยเฉพาะการชักชวนไปสู่จุดที่ไม่ชัดเจนไม่แน่นอนนะคะหรือไม่ค่อยถูกต้องนะคะให้เป็นข้อมูลไว้นะคะสำหรับชาวกุมนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับแง่มุมอื่นๆของดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ